ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน กุ้งหวานทิศทางไทยผลผลิตจากชาวบ้านพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชทำจากกุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่ๆ เคี่ยวจนเข้าเนื้อ หอมหวานไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่สี พร้อมทาน แค่เปิดฝาก็อร่อยได้เลย ขนาด 200 กรัม ราคาเพียง 120 บาท
มาเปิดประเด็นกันค่ะ คนไทยเฮลั่นสนับสนุนเต็มที่เสกสกลเอาจริง เปิด1ล้านชื่อขับไล่แอมเนสตี้องค์กรสายเสี้ยมให้หมดไปจากประเทศไทย สืบเนื่องจากกรณีค่ะที่ทางด้านของอัยการเป็นโจทก์ฟ้องนายพริชชีวรักษ์หรือว่าเพนกวิน นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง เบญจาอปัน นายภัควัฒน์หิรัญพจน์ และนายพานุพงศ์หรือว่าไม้จานนอกร่วมกันเป็นจำเลยที่ 1-5 ตามลำดับในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยศาลได้ให้เหตุผลว่าพิเคราะห์แล้วจำเลยที่ 2 หรือว่ารุ้ง ภายหลังจากถูกฟ้องคดีนี้แล้ว ก็ได้เคยกระทำความผิดตามลักษณะเดียวกันกับที่ถูกฟ้องมา และจำเลยที่ 2 ยังถูกดำเนินคดีในลักษณะเดียวกันกับที่ศาลอาญา เกรงว่าถ้าปล่อยไปจะกระทำความผิดในลักษณะเดียวกันอีก จึงให้ยกคำร้องขอประกันตัว ส่งผลให้ต้องมีการเข้าเรือนจำค่ะ ไปเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา ล่าสุดค่ะ ทางด้านของนางสาวปิยนุช โคตรสารผู้อำนวยการ Amnesty International ประเทศไทยเปิดเผยว่า วันนี้ Amnesty International ทั่วโลกเปิดตัวแคมเปญ Write of Life หรือเขียนเปลี่ยนโลก โดยแคมเปญนี้เกิดขึ้นเมื่อกลุ่มนักกิจกรรมในโปแลนด์จัดงานเขียนจดหมายมาราธอน 24 ชั่วโมง โดยเขียนจดหมายทั้งวันทั้งคืนในนามของผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิและ 20 ปีต่อมาก็กลายเป็นการรณรงค์ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งทางด้านของนางสาวปิยนุชก็ยังได้มีการเปิดเผยต่อว่า โดยในปีนี้เคสของรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลจากประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้เป็นครั้งแรก ซึ่งอ้างว่าการจับกุมรุ้งปนัสยาไม่มีความเป็นธรรม ล่าสุดค่ะทางด้านของนายเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยกับดร.เวทินชาติกุลว่าได้มีการเตรียมการค่ะจัดแคมเปญด้วยเช่นกัน นั่นก็คือการรวบรวมรายชื่อคนไทยทั้งหมดจำนวน 1 ล้านรายชื่อ เพื่อยื่นเสนอให้ขับไล่ Amnesty International ประเทศไทยไม่ให้มาแทรกแซงประเทศไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของนายเสกสกลก็ได้มีการเปิดเผยผ่านสื่อทั่วประเทศว่า องค์กรแห่งนี้อุปโลกตัวเองว่าเป็นองค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชน แต่การกระทำนั้นเข้าข่ายสนับสนุนให้กลุ่มบุคคล กลุ่มหนึ่งละเมิดอำนาจศาลและละเมิดสิทธิมนุษยชนสถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชนส่วนใหญ่ ที่สำคัญองค์กรนี้เป็นองค์กรต่างชาติ ไม่ควรมายุ่งเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองของไทยอย่างยิ่ง
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ